กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันครับ รบกวนเพื่อนๆนิดนึงครับ ช่วยกดไลค์ กดติดตามให้กับช่อง Wolf King ของเราด้วยนะครับผม ถ้าพูดถึงเรื่อง Hunter x Hunter แล้วครับ ไม่พูดถึงตัวละครตัวนี้เป็นไปไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือ Hisoka นั่นเองครับผม Hisoka ครับเป็นหนึ่งตัวละครที่มีทั้งความโรคจิต ซาดิสเลยก็ว่าได้ครับผม ชอบและคลั่งไคล้ในการต่อสู้มากครับ ยิ่งเขาเจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าเมื่อไหร่ครับ เขาเนี่ยจะมีความสุขมากครับที่ได้ต่อสู้ในครั้งนั้นครับผม เพื่อนๆยังจำตอนจบของภาค Greed Island ได้ไหมครับผม ถ้าใครจำไม่ได้ครับ คือตอนจบของ Greed Island ครับ คือ Hisoka ครับ ได้ตามหาชายขจัดเนนจนเจอครับ แล้วก็พาชายคนนั้นครับ กลับมาปัดเป่าเนนให้กับคุโรโร่ครับ เนนที่คุโรโร่ติดอยู่นั่นก็คือเนนของคุราปิก้าครับผม ถ้าเกิดว่าคุโรโร่เนี่ยใช้เนนเมื่อไหร่ครับคุโรโร่ก็จะตุยทันทีนั่นเองครับผม หลังจากที่ Hisoka ได้พาชายคนนั้นมาครับ เขาเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับคุโรโร่อย่างจริงจังสักทีนั่นเองครับผม หลังจากการต่อสู้สุดมันระหว่าง Hisoka กับคุโรโร่ที่จบลงด้วยความพ่ายแพ้ของ Hisoka ครับผม หลายคนครับคงคิดว่า Hisoka เนี่ยแม่งด้องแน่นอนครับ ยังไงก็ตุย แต่สุดท้ายครับ Hisoka ครับได้ฟื้นขึ้นมาพร้อมกับความแค้น และเริ่มล่ากลุ่มแมงมุมอย่างเลือดเย็น ใครที่โดน Hisoka ฆ่าไปแล้ว หรือว่าใครที่กำลังจะโดน Hisoka ฆ่าเป็นคนต่อไป มาฟังกันดีกว่าครับผม การต่อสู้ของ Hisoka และคุโรโร่ครับเกิดขึ้นที่มินิโกบ็อกครับท่ามกลางท่านผู้ชมจำนวนมากมายเลยครับผม คุโรโร่ครับได้ใช้ skill Hunter โดยเขาเนี่ยได้ยืมพลังมาจากชาแนกและกอโทปี้ครับผม และผลคือ Hisoka เป็นฝ่ายถูกฆ่าจริงๆครับในตอนจบ แต่ครับมันกลับหักมุมกว่านั้นครับ Hisoka ครับได้ใช้เนนของตัวเอง บวกกับบันจี้กัมและท็อปกี้อะไรนะท็อปจี้กันอะไรของเขาอะผมจำชื่อไม่ได้ เนาะเพื่อฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ หลังจากที่เขาเนี่ยคืนชีพตัวเองมาได้ครับ Hisoka เนี่ยก็เปลี่ยนเป้าหมายจากการต่อสู้เพื่อความสนุกครับ กลายเป็นการต่อสู้เพื่อการล้างแค้น โดยมีเป้าหมายคือกำจัดหรือว่าฆ่าสมาชิกของกลุ่มแมงมุมครับไปทีละคนนั่นเองครับผมสำหรับคนแรกที่โดน Hisoka ฆ่าไปครับนั่นก็คือกอโทปี้นั่นเองครับผมโดน Hisoka เนี่ยฆ่าอย่างง่ายๆเลยครับคือกอโทปี้เนี่ยไม่ได้มีพลังด้านการต่อสู้ขนาดนั้นนะครับเน้นของเขาเนี่ยใช้สำหรับการก๊อปปี้ของแค่นั้นเองเลยครับผมทางด้านการต่อสู้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นศูนย์เลยครับเลยทำให้ Hisoka เนี่ยชนะไม่ง่ายเลยครับคนต่อมาครับคือชาแนกนั่นเองครับผมชาแนกครับบอกเลยว่าการต่อสู้เนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นตัวท็อปเลยก็ว่าได้ครับผมด้วยการเข้ามาจู่โจมของ Hisoka ที่ไม่ให้ชาแนกเนี่ยได้ทันตั้งตัวเลยครับก็ทำให้ Hisoka เนี่ยชนะชาแนกไปได้โดยที่ Hisoka เนี่ยได้ใช้บันจี้กัมครับจับชาแนกเนี่ยขึงครับแล้วก็ปิดชีพทันทีนั่นเองครับผมล่าสุดเท่าที่เห็นครับก็มีแค่สองคนนี่แหละครับที่โดนอ่า Hisoka แก้แค้นไปครับส่วนคนอื่นๆที่เหลือในกลุ่มครับอย่างคุโรโร่ครับ โนบุนากะ เฟตัน แล้วก็ชิซุคุครับ และสมาชิกคนอื่นๆในกลุ่มครับก็เตรียมตัวที่จะลงเรือวาฬดำครับผมเพื่อที่จะไปลุยทวีปมืดต่อนั่นเองครับผมอ่ะแต่ว่าครับ Hisoka ครับ ได้จ้างหนึ่งคนครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มเพิ่มเติมนั่นก็คืออิรุมินั่นเองครับผมเพื่อที่ว่าครับ ให้อิรุมิเนี่ยเข้าไปเป็นหูเป็นตาให้กับ Hisoka ครับว่าไอ้พวกกลุ่มแมงมุมเนี่ยมันทำอะไรอยู่และอาจจะเป็นกำลังเสริมให้กับ Hisoka ได้ในอนาคตนั่นเองครับผม และก็สิ่งที่จะบอกว่าแรงจูงใจแล้วกันนะครับที่ Hisoka เนี่ย จากชายที่ชอบในการต่อสู้สู้เพื่อความสนุกครับกลับกลายเป็นชายที่สู้เพราะความแค้นนั่นเองครับผม คือมุมมองความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมมองว่า Hisoka ครับที่ต้องไล่ฆ่าสมาชิกของกลุ่มแมงมุมทีละคนเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นการตัดกำลังคู่ต่อสู้ครับและอีกหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือทำให้คุโรโร่ครับโกรธแล้วก็ตามมาหาเขานั่นเองนี่แหละครับที่เขาเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครับ ด้วยความที่ว่าครับ Hisoka ครับคิดจะตามหา หัวหน้ากลุ่มแมงมุมหรือว่าคุโรโร่เนี่ยมันก็ยากพอสมควรนะครับคือเราจะเห็นตั้งแต่แรกเลยครับว่า กว่า Hisoka เนี่ยจะได้สู้กับคุโรโร่ครับมันยากมากครับกว่าจะหาคุโรโร่ได้แล้วก็หาจังหวะได้ต่อสู้กันอีกครั้งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะยากขึ้นกว่าเดิมมากๆครับคุโรโร่เนี่ยอาจจะระวังตัวมากขึ้นครับ และก็การที่ Hisoka ครับไล่ฆ่าไปทีละคนแบบนี้ครับมันก็อาจจะทำให้หัวหน้ากลุ่มอย่างคุโรโร่ครับกลับกลายเป็นคนที่ต้องมาหา Hisoka นั่นเองครับผมมันก็อาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับ Hisoka ครับที่ไม่ต้องเสียเวลาไปตามล่าหรือว่าไม่ต้องไปตามหาให้มันยุ่งยากครับผม เนาะสำหรับตอนนี้ครับ Hisoka ครับได้ฆ่าไปแล้วทั้งหมดสองคนนั่นเองครับผมและก็ยังมีอิรุมิครับที่เขาเป็นไส้ศึกอยู่ในกลุ่มแมงมุมอีกหนึ่งคน โดยอิรุมิครับก็ได้หมายเลขสิบเอ็ดเนาะแทนอุโบกินครับผม เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อครับอันนี้ก็ต้องรออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสรุปสั้นๆง่ายๆสำหรับคลิปนี้ครับนั่นก็คือ Hisoka ครับได้แพ้ให้กับคุโรโร่ครับและเขาเนี่ยฟื้นคืนชีพมาด้วยเนนอ่าและก็พลังบันกี้บันกี้จามของเขาเนาะและหลังจากที่เขาฟื้นคืนมาครับเขาเนี่ยก็ได้กลับเปลี่ยนเป็นคนอีกคนจากคนที่สู้เพื่อความสนุกครับกลับกลายเป็นคนที่สู้เพราะความแค้นนั่นเองครับผมและก็ตอนนี้ Hisoka เก็บไปแล้วสองคิวนั่นเองครับผมและยังมีสมาชิกของกลุ่มแมงมุมอีกหลายคนเลยครับที่รอให้ Hisoka เนี่ยไปเก็บงานนะครับผมแต่ว่าก็มีหลายคนนะครับที่ตึงมือพอควรอย่างเฟตันครับผมส่วนอิรุมิครับก็ต้องรอดูนะครับว่าอิรุมิเนี่ย จะมีบทบาทขนาดไหนกับกลุ่มแมงมุมครับและเขาเนี่ยจะช่วย Hisoka ได้ในทางไหนบ้างอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมรีบมาอัปเดตให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมเพื่อนๆคิดว่าใครจะเป็นรายต่อไปที่ Hisoka ฆ่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดี see you next time บ๊ายบายครับผม